เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกับข้อ เจ็ดสิบสี่ กันเลย ข้อ เจ็ดสิบสี่ โจทย์ถามว่า ข้อใดเป็นโปรติสที่ไม่มีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ choice หนึ่ง ยูกลีโนซัว choice สอง ไดอะตอม choice สาม พลาสโมเดียม choice สี่ ไดโนแฟลเจเลต และ choice ห้า สไปรูไลนาค่ะ อ่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาถามถึงคุณสมบัติของโปรติสใน choice ต่างๆ ใช่ไหม ว่าข้อไหนเนี่ยมันจะไม่มีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักโปรติสในแต่ละข้อก่อนเนอะ แล้วก็มาทำความรู้จักคุณสมบัติของโปรติสในแต่ละตัวกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเนอะก็คือยูกลีโนซัวค่ะ สำหรับยูกลีโนซัวเนี่ยจะเป็นโปรติสในกลุ่มที่มีการเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลาค่ะ อ่ะ พี่ก็จะพูดคุณสมบัติรวมๆนะคะ ของโปรติสแต่ละตัวเนอะยูกลีโนซัวเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลา แล้วก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่บางชนิดสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะโดยสิ่งมีชีวิตในกลุ่มยูกลีโนซัวนะคะ เราก็จะแบ่งได้ออกเป็นสองกลุ่มย่อยค่ะ กลุ่มย่อยแรกเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มยูกลีนอยด์สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะ อ่าพี่ขอเขียนสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า photosynthesis เนาะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าไคนิโตพลาสติด สำหรับกลุ่มนี้นะคะ คุณสมบัติที่สำคัญคือเนี่ยมันคือมันจะมี ตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าทริปพาโนโซมาเนี่ยที่มันจะทำให้เกิดโรคเหงาหลับได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติรวมๆนะคะที่น้องๆควรรู้เนอะ ของยูกลีโนซัว ซึ่งมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่บางชนิดสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ซึ่งชนิดที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยูกลีนอยด์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็น้องๆก็ รู้จัก choice แรกแล้วเนอะยูกลีโนซัว เมื่อกี้พี่ก็พูดไปแล้วว่ามันสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ใช่ไหม แสดงว่ามันก็ต้องมีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสง เราก็ติ๊กไว้ก่อนว่ายูกลีโนซัวเนี่ย มีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่โจทย์เขาถามถึง choice ที่ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็ต้องดู choice ต่อไป สำหรับ choice ที่สองค่ะ ไดอะตอมมาดูกันเลย สำหรับไดอะตอมนะคะ ก็จะเป็นโปรติสที่เป็นประเภทสาหร่ายเซลล์เดียวหรือว่าหลายเซลล์ก็ได้ค่ะ เปลือกนะคะจะมีสองฝาแล้วก็เป็นสารพวกซิลิก้า เปลือกเป็นสารพวกซิลิก้าค่ะ มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ แล้วก็พอไดอะตอมตายเนี่ยมันก็จะเกิดการทับถมที่บริเวณใต้ทะเลใช่ไหมอ่ะซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะนำไดอะตอมที่ไดอะตอมที่ตายแล้วทับถมกันเนี่ยมาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ เช่นใช้ในอุตสาหกรรมแหล่งน้ำมัน อุตสาหกรรมยาสีฟัน ใช้เป็นยาขัดโลหะ ใช้ทำเครื่องแก้ว แล้วก็ทำไส้กรองน้ำได้ด้วยค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของการนำไดอะตอมที่ตายแล้วก็ทับถมกันใต้ท้องทะเลมาใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติรวมๆของไดอะตอมเนอะ ซึ่งคุณสมบัติที่โจทย์เขาถามถึงเนี่ยก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งไดอะตอมเนี่ยก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มาติ๊กใน choice ว่าไดอะตอมเนี่ยมันก็ต้องมีสารสีที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมมันถึงสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ก็ติ๊กไว้เลยว่ามันมีนะคะ แต่โจทย์เขาถามถึงข้อที่ไม่มีเราก็ต้องไปดู choice ต่อไปค่ะ choice ต่อไปก็คือพลาสโมเดียม เรามาดูกันเลยสำหรับพลาสโมเดียมนะคะ เป็นพวกกลุ่มราเมือกค่ะ แล้วก็มันจะไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะของพลาสโมเดียมที่เป็นกลุ่มราเมือกนั่นเอง โดยพวกกลุ่มราเมือกเนี่ยมันจะไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะ ทีนี้พอมันไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนี่ย แสดงว่ามันก็จะไม่มีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่าพลาสโมเดียมนั่นแหละ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะที่เป็นโปรติสที่ไม่มีสารที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง แต่เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอีกสอง choice ที่เหลือกันก่อนเนอะ choice สี่ ไดโนแฟลเจเลตค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย สำหรับไดโนแฟลเจเลตนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะ โดยไดโนแฟลเจเลตเนี่ยจะมีรงควัตถุ คือคลอโรฟิล A คลอโรฟิล C นะคะ แล้วก็มีฟิวโคแซนทินด้วยเป็นสารสีเหลือง แล้วก็ ไดโนแฟลเจเลตบางชนิดนะคะ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ครีบปลาวาฬหรือว่า red tide นั่นเอง ปรากฏการณ์ครีบปลาวาฬหรือว่า red tide เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่มีไดโนแฟลเจเลตอยู่ในทะเลเนี่ยมากเกินไปทำให้เห็นน้ำทะเลเป็นสีแดงๆนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆเนอะของไดโนแฟลเจเลตนะคะ ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ใช่ไหม โดยมีคลอโรฟิล A C แล้วก็ รงควัตถุอีกตัวก็คือฟิวโคแซนทินนั่นเอง เราก็ไปติ๊กใน choice นะคะว่าไดโนแฟลเจเลตเนี่ยมีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะสไปรูไลนา สไปรูไลนาเนี่ย สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ แต่สไปรูไลนาไม่ใช่โปรติสค่ะ สไปรูไลนาไม่ใช่โปรติสไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในอาณาจักรโปรติสตา เพราะว่าสไปรูไลนาเนี่ยอยู่ในอาณาจักรยูแบคทีเรียค่ะ เป็นไซยาโนแบคทีเรียประเภทหนึ่ง หรือว่าเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเอง ซึ่ง มันก็มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ แต่มันไม่ใช่โปรติสไง เราก็ตัดออกไปเลย เพราะว่าข้อนี้เขาเน้นว่าข้อใดเป็นโปรติสถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า ข้อที่เป็นโปรติสและไม่มีสารสีที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ย ก็คือ choice สาม พลาสโมเดียมนั่นเองค่ะ สำหรับโจทย์แบบนี้เนี่ย น้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่า โปรติสแต่ละตัวใน choice ที่เขาให้มาเนี่ย มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงนะคะ ถึงจะ ตอบ คำถามเกี่ยวกับคุณสมบัติที่โจทย์เขาถามได้นะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม